สายวันอังคารผมสตาร์ทรถออกจากบ้าน ฝ่ารถติดในกรุงเทพ ด้วยอาการอยากขี่รถเล่นโค้ง
ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอยู่แค่ 73 กิโลนะครับ แอบง่วงนิดๆด้วยฮะ ก็ต้องกาแฟสักแก้วหนึ่งเนาะ
แต่โจทย์ก็คือไม่อยากจะไปไกลมากนัก เคยได้ยินมาจากพี่ๆในกลุ่มว่าเขาโจดหรือบางคนเรียกว่า Loop ศรีสวัสดิ์เนี่ย น่าจะตอบโจทย์ที่สุด ผมก็เลยเลือกปักหมุดจุดหมายที่แรกเอาไว้ที่นี่แหละครับ
เข้าอุทยานไปเที่ยวถ้ำผาลอด
ครับครับ
ครับ
มาคนเดียว
คนเดียวครับผม
คนเดียวนะคะ
คนเดียวจ้ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ หน้าอุทยานเฉลิมรัตนโกสินทร์นะครับ ถ้าจะเข้าไปเดินเข้าไปในถ้ำที่เดินเข้าไปอีกไกลไหมคะ
เดินลงไปอีก 300 เมตรค่ะ
ก็ถึงเลย
มาถึงหน้าถ้ำแล้วก็ภายในถ้ำก็ยาวอีก 300 เมตร
อุทยานปิด เข้าชมตอน 4 โมงเย็น ก็เข้าไปได้ประมาณ ชั่วโมง ไม่ถึง 40 นาทีได้มั้งฮะ แล้วก็ต้อง ไปต่อละ
ด้วยความที่ว่าออกจากบ้านสายไปหน่อย พอออกจากถ้ำก็ใกล้ค่ำพอดี เลยต้องถามหาที่พักแถวหลังเขื่อนศรีนครินทร์กับอากูครับ ได้เส้นทางยึกยือถูกใจจริงๆ สมใจอยากแล้วครับทีนี้ ดูจากเส้นทางคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากครับ นี่ถ้าเป็นรถยนต์คงเมากันแบบไม่ต้องดื่มเลยล่ะครับ แต่ผมสนุกและ enjoy กับมันมากครับ ไม่นานก็ถึงที่พักครับ
หอพักเหรอ
จ้ะโทรมาแล้วที่
เหรอ
โทรมาจ้ะ
จ้ะ คนเดียวเหรอ
อืม ครับ
อ๋อดูได้เลยห้องนู้นก็มี
บ้านเสน่ห์จันทร์โฮมสเตย์ ที่พักบรรยากาศชิลๆท้ายเขื่อนศรีนครินทร์ วันรุ่งขึ้น
โทษนะครับ ผมลืมเอายาสีฟันมา
เอายาสีฟันใช่ไหม
ขอสักใบหนึ่ง
ได้
คร
อ๋อัเอาไปก็ได้เดี๋ยวค่อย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 เก็บ
บ อ๋อ
เนาะ
ครับ
เอาไป
เดี๋ยวเอาป้ายปึ๊ดก็เสร็จแล้วครับ
อ๋อเอาแล้วแต่
อยู่สบายจริงๆเลยที่นี่อากาศดีจัง
สบายไหม <laughs> จ้า
นี่ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ อยู่กรุงเทพเหรอคะอ๋อมาเที่ยวไกลเลย
ครับ ก็เดี๋ยวจะขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวว่าจะขี่ไป หน้าเขื่อนศรีนครินทร์
อืมอืม
ขี่อ้อมเท้งไปเลย
อืมอืมอองเทงใช่ไปดันนู่นอ่ะมันออกเมืองกาญได้เลยใช่อืม
อ่าใช่ใช่
ตอนแรกก็ว่าจะไปแค่เขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็กลับบ้าน แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปน้ำตกเอราวัณด้วยเลยดีกว่า ดูจากแมปแล้ว อากูบอกให้ข้ามแพไปจะเร็วกว่า แต่เส้นทางยึกยือที่เป็นไส้ไก่ข้างบนนั้น ดึงดูดใจผมมากกว่า แน่นอนครับ
ครับไปเที่ยวไหนดีครับ
ไปเขื่อนศรีนครินทร์ครับ
เขื่อนศรีนครินทร์วิ่งตรงอย่างเดียวเลยครับพี่4 กิโล
แล้ว ถ้าจะไปที่น้ำตกเอราวัณต่อนี่คือ
น้ำตกเอราวัณนะ400 เมตรเลี้ยวซ้ายขึ้นไป800 เมตรเลี้ยวซ้ายอีกทีนะพี่ไปเที่ยวเขื่อนก่อนดีกว่า
ไปเขื่อนก่อนเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
120 บาท น้ำตกตรงนี้ลงเล่นได้ชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับที่4
ครับ
ถึง 7ยังลงเล่นไม่ได้นะครับแต่ก็เดินดูได้ถ่ายรูปได้
อืม
ครับผม
แล้ว
แล้วจะมีรอบให้ลงเล่นนะมีจำกัดเวลาเล่นเดี๋ยวมีเจ้าที่จัดให้ลงเล่นอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อ ก็คือจำกัดเวลาเล่นตามตารางนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม 4 โมง 10
ถ้าจากชั้น 1ชั้น2เดินจนขึ้นถึงชั้น7นี่ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับพี่
ชั้น1ชั้น7เนี่ยไปกลับอย่างน้อย2 ชั่วโมง
ชั้นหนึ่งเนี่ยนะ
จากชั้น1ถึงชั้น7แล้วนะ
อ่า
ครับผม
ไปกลับประมาณ2 ชั่วโมง
ครับผมพอระยะทางประมาณ2 กิโลพอไป
อ๋อ ก็อ่วมเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อโอเค
1 2 3นี่1 2 3อยู่ใกล้กัน4 5 6 7นี่ก็จะเริ่มห่างห่างไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็มาถึงน้ำตกเอราวัณแล้วครับ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ โอ้นี่ขนาดธรรมดานี่คนยัง ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เลยครับ ดูจากจำนวนรถที่จอดอยู่แล้วนี่ ก็เยอะอยู่นะ ขนาดว่าผมเลือกมาเที่ยววันธรรมดาแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นน้ำตกอีก จากที่พี่เมื่อกี้เขาบอกว่า เดินถึงชั้น 7นี่ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงก็ 2 กิโลกว่า ฉะนั้น เดี๋ยวผมคงต้อง ใช้รถสัก 700 เมตร ลดระยะเวลาดีกว่า ทางนี้นะครับ นี่คือรถกอล์ฟที่จะพาเราไป มีค่าบริการอยู่ 30 บาท 30 บาทใช่ไหม โอเค ไปด้วย ครับผม อ๋อซื้อบัตรตรงนี้เลย เดี๋ยวนะ ยืมตังก่อนได้ไหม <laughs> พอดีเลย 30 1 2 3 โอเค ขอบคุณครับ ไปคันนี้เลยเนาะ โอเค
เดี๋ยวขอตั๋วด้วยนะครับ
อ่ะเอาตัวด้วยเหรอ นี่ครับ
39 บาทเนี่ย มันก็อาจจะเป็นก้อนเป็นคน
อันนี้คือชั้นที่ 1 แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ แต่ละชั้นก็จะมีชื่อแตกต่างกันออกไปนะครับ โอ้โห ทางไปชั้นที่ 5 6 7 ก็ไปทางนี้นะครับ เหลืออีกแค่ 3 ชั้นเท่านั้น แต่ว่า เหงื่อตกกีบกันแล้วครับ เอาเรื่องเหมือนกันครับ ทางเดินขึ้นชั้น 7 ตอนนี้เพิ่งมาได้แค่ ชั้นที่ 4 ครึ่ง โอเค พักแป๊บ